นุ้ย เชิญยิ้ม ฉะรัฐบาลทำงานช้าไปหมด ถ้าฉีดวัคซีนเร็ว คงไม่ตายมากขนาดนี้ วันนี้ 17 กรกฎาคม 64 ศคบ.รายงานสถานการณ์การระบาดของโควิด พบยอดผู้ติดเชื้อทะลุหลักหมื่นเป็นครั้งแรก 10,082 ราย ยอดผู้เสียชีวิตเกินร้อยเป็นครั้งแรก 141 ราย เป็นนิวไฮอีกหนึ่งวันที่พุ่งสูงจนหลายคนตกใจทำให้ล่าสุดตลกดังอย่างนุ้ย เชิญยิ้มทนไม่ไหว ลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลว่าทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น ถ้าทำดีโอเคแล้ว เราก็พร้อมชื่นชม แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังขาดตกบกพร่อง เราควรมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นครับ หลายๆท่านที่ออกมาพูด เพราะอยากเห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ที่วิกฤตแบบนี้ ทั้งนี้ตลกดังยังระบุแคปชั่นด้วยว่า ถ้าฉีดวัคซีนเร็ว คงไม่ตายมากขนาดนี้ และจะไม่รุนแรงขนาดนี้ สุมหัวคิด ท่านประกาศไม่ยอมแพ้ ในวันที่ทุกอย่างสายเกินไป ท่านไม่ยอมแพ้ แต่ไม่แอนอกรับผิดชอบ ยอมรับเถอะว่าทุกอย่างมันสายไปหมด ผมพูดในฐานะประชาชนครับ ไม่ใช่นักแสดง หรือศิลปิน หรืออะไรใดๆทั้งนั้น โดยความเคารพครับท่าน ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ